สำหรับตี้อะการทำแบบให้รูปหน้ามันกระชับ แล้วก็เรียวเข้ารูปและขึ้นกล้องแล้วหน้าไม่ใหญ่สำหรับตี้ตอนนี้นะปัจจุบันนี้ที่อายุใกล้ 30 แล้วคือการทำ Ulthera เป็นวิธีการที่ดีที่สุดนะคะ มันแบบไม่ทำให้รูปหน้าเราเปลี่ยนทรงอะโครงหน้าเราอยู่แล้วก็ไม่ได้สูญเสียรูปหน้าที่มันทำให้ดูแบบว่าเรียวจนเหมือนแบบใช้ฟิลเตอร์อะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่า Ulthera เป็นวิธีที่ตอบโจทย์ที่สุด
มีอะไรอีกวะ
อ๋อ จะบอกว่า Ulthera ทำให้ผิวดีขึ้นด้วยนะ
เออใช่ป่ะ
ถ้าใครจะสังเกตใช่ผิวจะละเอียดขึ้น ที่หมอพึ่งคือ Awika Clinic
เออ ก็ Awika Clinic
คือที่บอกอะไม่ได้สปอนเซอร์อะไรนะคะ แต่ว่าแค่รู้สึกว่าคลินิกมัน matter จริง ๆ มือหมอกับเครื่องที่เขาใช้อะถ้าเราเอาคนที่ไว้ใจได้มันก็คือเห็นประสิทธิภาพ เห็นผลชัดเจนแล้วก็อยู่ได้นานมากกว่า
อันนี้แบแบ
นะคะ
Ulthera ก็ทำเราทำ Awika เหมือนกัน Ulthera ก็คือการที่ใช้เครื่องไฟฟ้าแบบว่ายิงลึกเข้าไป แล้วรู้สึกว่าอันเนี้ยมันทำให้กระชับด้วยแล้วก็หน้าเล็กด้วย นั่นแหละค่ะทุกคนมาดูแลตัวเองกันดีกว่าค่ะ
นะ